ถ้าคุณกำลังเจอปัญหารู้สึกหม่นหมองเมื่อใกล้จะหมดวันอาทิตย์แล้วคุณสงสัยว่าคุณเป็นโรคเกลียดวันจันทร์หรือเปล่า จริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นโรคเกลียดวันจันทร์หรอกนะคะ แต่คุณเกลียดงานที่ทำมากกว่า แต่แน่นอนค่ะมันอาจจะได้เงินดี มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดำเนินต่อไปได้ นี่พลอยอยากจะมาแนะนำทุกคนที่กำลังเกลียดวันจันทร์หรือเกลียดงานตัวเองที่พูดไปนะคะพลอยอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้เปลี่ยนงานใหม่ค่ะ ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ว่าใน1อาทิตย์เนี่ยมีทั้งหมด 7 วัน แต่คุณกลับมีความสุขแค่เสาร์อาทิตย์นั่นเท่ากับคุณกำลังเบิร์นชีวิตทิ้งไปเกือบ 80% ของชีวิตแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณกล้าที่จะยอมออกมาเจอสิ่งใหม่ๆ ออกมาศึกษาในสิ่งที่คุณชอบ ถึงแม้ว่ามันจะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณเรียนมา หรือคนในสังคมเนี้ยไม่ได้ยอมรับกับสิ่งที่คุณชอบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้คุณกำลังเริ่มที่จะศึกษาสิ่งที่คุณชอบในชีวิตนะคะ ถ้าคุณชอบทำอะไรแน่นอนค่ะว่าคุณจะสามารถใช้ชีวิตกับสิ่งนี้ไปได้ทั้งวันทั้งคืน และถ้าวันหนึ่งนะคะ คุณเก่งกับสิ่งสิ่งนี้แน่นอนค่ะว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะทำเงินให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลเอเชียค่ะ